เอากลับเอา
อย่าเลยอย่าเปิดอย่างนี้เลย
ลุกขึ้นมาเลยวันนี้ท่าสี่สามอย่างแต่ละคนคือว่า
มันเกิดอะไรขึ้น
เออ
ขนจักรแร้เผาไหม้มันเป็นอย่างนี้เหรอวะ รสชาติเหี้ยวะ Wake up in the morning. Wake up in the morning. Wake up in the morning.
อะไรนะ ทำอะไรวะ
เอาคืนเอาคืน
แม่งเหรอ
Let's start the countdown. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
คืนนี้เราจะไปกันที่เกาะพะงันนะครับผมปาร์ตี้ full moon นะครับผม
ได้บัตรมาแล้วครับ
นะครับผม
ตอนนี้กำลังจะไป แดนแลนแดน
มาสมุยไม่ได้ไป full moon ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ
เขาบอกว่าที่นี่เป็นที่ที่มีคนเสียพรหมจรรย์มากที่สุดในโลก
ใช่จริงดิ
ต้องป้องกันดีที่สุดครับ ป้องกันโรคติดต่อครับ เพราะว่าแหล่งอย่างนี้เขา มันมันมั่ว ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างบางทีมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ว่าไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้
แต่ถ้าเป็นครั้งแรกของคุณคุณจะใส่ถุงยางหรือเปล่าครับ
สดเลยป่าวัดดวงเลยวัดดวงวัดดวง
มันก็ต้องใส่นะครับ
วัดดวงวัดดวง
อาจจะแบบโชคไม่ดีนะครั้งแรกแล้วก็ติดโรคกลับไปเลย แย่วัยรุ่นสมัยนี้ครับต้องยึดหัวพกถุงครับ
นี่จะเป็น นี่จะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวของแจมล็อกนะครับผมที่จะกลับพาเชื้อกลับไปที่แผ่นดินใหญ่นะครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่บริเวณปากทางท่าเรือนะครับผมซึ่งจะเดินทางมาตรงเกาะพะงันนะครับผม
ใช่ครับ
เราจะเดินทางไปด้วยเรือสปีดโบ๊ทนะครับผมซึ่งใช้เวลาประมาณชั่วโมง
ไม่ถึง
นิดๆไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงชั่วโมง ประมาณครึ่งชั่วโมงได้เลยสังเกตได้ว่าชาวต่างชาติเยอะมากกำลังต่อแถวเพื่อจะไป full moon party เกาะพะงัน
ตอนนี้ผมก็มีความคิดอยากจะ paint ร่างกายนะครับผม
ใช่
paint หน้า paint ตาให้แบบเรืองแสง
body paint เขาเรียก
นั่นแหละอยากลองดู
paint กระปูแล้วก็
paint กระปู กล้าโชว์ป่ะมึง paint แล้วมึงกล้าโชว์ป่ะ
ไม่ไม่กล้า paint ด้วยเราเจอกลุ่มคนไทย
ข้างหลังน่าจะเป็นกลุ่มของพวกกลุ่มผู้ชายพรหมจรรย์นะครับผมซึ่งน่าเป็นพวกเด็กบ้าเกมอย่างเงี้ยครับผมน่าจะมีความ virgin อยู่เดี๋ยวเราจะไปถามดีกว่าว่าเขานึกยังไง
ใช่ วันวันป๊อก วันวันป๊อกหน้าคอมอย่างเดียว
ใช่เราจะถามว่าเขานึกยังไงถึงได้มาปาร์ตี้ full moon นะครับผมตามมาเลยครับผม
น้องครับน้องครับ
พี่ขอสัมภาษณ์อะไรเกี่ยวกับการของ Cherry Boy นิดนึงนะครับ สตกหน้าคอมอยู่นานตอนนี้มีโอกาสที่จะแบบมาลองของจริงที่เกาะพะงัน
ฟูมูลครั้งนี้ผมว่า มันไม่น่าจะพลาดแล้วครับมันใกล้จะถึงแล้วครับ
หน้าคุ้นๆนะฮะ
ผมแมนครับผม
คุณมานี่คือเพื่อนของเราเองนะครับผมไม่ใช่หนุ่มๆคนไหนนะครับ
ชลบุรี Channel ครับใช่ครับใช่ครับเยี่ยม
ครับ ทุกวันนี้เพื่อนของผมคนนี้ก็พรหมจรรย์เฮี้ยนหมดแล้วนะครับผม
อะไรนะโปรโมชั่นเลยนะเฮี้ยนเฮี้ยนนี่แค่ไหนเฮี้ยนแค่ไหนเฮี้ยนครึ่ง
เยี่ยม
เฮี้ยนนี่คือแบบว่าคน
เดียว กุดกุดไหม
ใช้จนหนำอะความบริสุทธิ์
นี่รอเรืออยู่นานมากแล้ว
รอเรือนะครับผมส่วนรอลิงเป็นอย่างนี้นะครับผม รับรู้แล้วว่างานหนักต้องมีไปบ้าง เด้งเด้งเด้งปั๊มปั๊มปั๊ม ตอนนี้นะครับผมพวกเราทั้งหมดทีมงานชน Channel นะครับผมแล้วก็รายการ Cherry Boy ครับผมกำลังที่จะขึ้นเรือมาที่ เกาะพะงันนะครับผมตอนนี้เรือสปีดโบ๊ทก็มาคอยเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงเดี๋ยวไปติดตามดูนะครับผมว่าบรรยากาศบนเกาะพะงันเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไปกันเลย
F come on. F come on.
I won't break down tonight. I feel it for the first time. I feel it for the first time.
ตอนนี้นะครับเอาเยสตอนนี้นะครับผมเราอยู่อยู่บนเกาะพะงันเรียบร้อยแล้วนะครับผมถึงแล้ว
ตอนนี้ เอาเอาโอเค รู้สึกความรู้สึกเป็นไงบ้างครับคุณบิลลี่ตอนนั่งเรือเนี่ย
เสียวแปลบๆนะครับผม ผมนั่งอยู่ที่หัวเรือกับซุปเปอร์เน่งนะครับผมจังหวะที่เรือโยกขึ้นนะครับผมแล้วเรือตีขึ้นลงมา บอกเลยครับว่าหำกระจายครับผม
โอ้ชิตโอ้ชิต
หำหำสะเทือนนะ
คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะโอ้โห
ไม่ทันถึงเกาะพะงัน
finale เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้ว
กางเกงก็เปียกแล้วนะครับผม ด้วยความที่เสียวเกิน
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือ คนด้านหลังนี่คือเขาเพิ่ง มาถึงเหมือนกันตอนนี้เราจะเข้าไป
มาถึง
full moon party
บริเวณหาดใช่บริเวณบริเวณหาด
บริเวณหาดบริเวณหาด ไป
ก่อนที่จะไปบริเวณหาดก็ต้องไปหา budget ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะชงกินกันนะครับผม
ไป
อย่ารอช้าดีกว่าไปกันเลยครับ
ไป ไปบรรยากาศตอนนี้นะครับสนุกสนานมากครื้นเครงมีเสียงเพลงตลอดสาย คนเยอะมากมากจริงๆส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ ถือว่าโดยรวมถือว่าโอเคเลยครับ เยี่ยม
Gusttavo Lima, é de madrugada?
Eu já lavei o meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado, vem que o reggae é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vamos nessa gata. Me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, que hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você. Gata me liga, mas tá tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata me liga, mas tá tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, que hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você tchê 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 tchê. Se você me olhar, vou querer te pegar e depois namorar, curtição que hoje vai rolar. Gata me liga, mas tá tem Balada, quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata me liga, mas tá tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, que hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você.
เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับทริปพะงันของพวกเราเมื่อคืนนะฮะ สนุกสนานกันมากเลยทีเดียว
เป็น นอกจากเราการเดินทางอันแสนลำบากที่เราได้เดินไปนะ รู้สึกว่าชาวต่างชาติจะเยอะกว่าคนไทยซะอีกนะ ยังไงอยู่ต่างประเทศเลยอ่ะ
เกาะบ้าอะไรเกาะคนไทยแท้ๆฝรั่งตึม
นั่น คนเป็นหมื่นนะครับ เยอะมากสนุกมาก คุณบิลลี่เป็นไงบ้างครับเมื่อคืน
โอ้โอ้จำความไม่ได้ครับ ใครบอกว่าเกาะพะงันนะครับผมเป็นที่สำหรับไปเปิดความเอ่อเรียกว่าไงไปเสียความบริสุทธิ์หรือว่าความ virgin นะครับผมก่อนอื่นนะครับต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับผม
ใช่ นี่นี่คือเรื่องจริงที่เรามาพูด
ไม่ไหวเมื่อคืนผมพยายามทำให้รู้ว่า
นี่
Cherry Boy จะไปที่ไหนแล้วไม่แพ้ชาติใดในโลกครับผมผมไปแย่งซีนฝรั่งมาหมดแล้ว
อาทิเช่น
ที่ผมเมาผมไม่รู้เรื่อง
<laughs> โอเคครับ The Hangover ว่างั้น
เสื้อใส่กางเกง
ไม่ได้
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่สนใจจะมาเที่ยว Ko Samui นะครับผมก็ขอแนะนำนะครับผมว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากนะครับผม
ใช่
หินตาหินยายน้องไปมาแล้ว Fisherman Village Full Moon Party นะครับผมที่เกาะพะงันนะฮะ
อะไรนะ ก็ต่อเรือไปอีกทีนึง
สำหรับคำแนะนำนะครับผมของการไป Full Moon Party นะครับผมขั้นแรกนะครับผมไม่ต้องเอารองเท้าแตะไปนะครับผมเอาไปก็หายนะครับข้อสองไม่ต้องพาของมีค่าไปนะครับผมลำพังแค่รักษาชีวิตตัวเองยังไม่ค่อยไหวเลยครับข้อสามคือใครคิดที่จะพกถุงไปไม่ต้องพกนะครับผม
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ครับสองถังไปครับ
ถ้าคิดจะพกถุงยางไปนะครับ ไม่ต้องเอาไปหรอก พกถุงพลาสติกไปดีกว่าครับเอาไว้ใส่อ้วกตัวเอง
สำหรับคนที่ชอบกินเหล้าแบบ pocket นะครับผมแนะนำให้ซื้อร้านคนไทยนะครับผมจะมีราคาที่ถูกกว่า
ใช่จะมีราคา
ใช่ถูกต่อรองได้นะครับผม
ยิ่งคนที่เป็นคนใต้นะ พูดใต้ไปเลยนะ แหลงใต้ไปเลย
แหลงใต้ไปเลยนะครับผมเขาจะให้เราเยอะนะครับผมแล้วก็ในราคาพิเศษนะฮะ
ครับกำลังจะเดินทางกลับ
อ๋อแล้วอย่างหนึ่งคือ
เอา
ทำอะไรพยายามคิดถึงสุขภาพตัวเองไว้นะครับผมอย่าทำมวลโลดโผนมากจนเกินไปจนเจ็บตัวแบบนี้นะฮะ
ไปโดนอะไรมาครับคุณบิลลี่
นี่เป็นร่องรอยของการเอ่อเล่นลอดห่วงไฟนะครับผมปกติไม่เคยคิดเลยว่าเกิดมาจะมีโอกาสได้เล่นกายกรรมนะครับผมจนกระทั่งเมื่อคืนนี้ครับผม
ไม่เมาทำไม่ได้
ไม่เมาทำไม่ได้เมาอย่างเดียวไม่พอต้องโง่ด้วยเจ็บตัวกันเลยทีเดียว <laughs> สนุกจริงๆครับผมรอบหน้าถ้ามีโอกาสเราจะแวะเวียนมาที่
ครับ
Ko Samui อีกทีนะฮะ
กำลังจะกลับหาดใหญ่กันแล้ว
ใช่ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือทานนะครับผมซีทานเฟอร์รี่นะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตาม Cherry Boy
เทปต่อไปนะครับ
เอฟต่อๆไปนะครับผมว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมรวมถึงไปสัมภาษณ์อะไรนะครับผม
ผมซุปเปอร์หนึ่ง Cherry Boy กับ
บิลลี่ Cherry Boy ครับ
ลาไปก่อนครับผมวันนี้สวัสดีครับ
Go back with me. โอเค ตามนั้นนะ เฮ้ยคุณ
ครับผม
เมื่อคืนมีคนพากล้องไปไหม
พาไปพาไป คุณอยากดูรูปหรือเปล่า
ยากยากในในกล้องกล้องมัน
แมนแมน เอากล้องไปเมื่อคืน
เฮ้ย แต่ก่อนเปิดนะ
อ่ะ
สัญญาก่อนว่าจะดูรูปนี้เป็นครั้งสุดท้ายและต้องลบมันทิ้ง
โอเคได้